เสียเลย ส่วนมิจฉาทิฏฐิมีโทษมากยิ่งกว่าอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมที่สำนึกได้แล้วกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิมีวันสิ้นสุด แต่มิจฉาทิฏฐิแม้จะทำดีและเลว ขึ้นสวรรค์ลงนรก ขึ้นสวรรค์ลงนรก ไม่มีวันที่จะพ้นได้ นี่แหละเพิ่นว่า มรรคมีองค์แปดนั่นแหละเป็นหนทางแห่งความบริสุทธิ์ ฉะนั้นพวกเฮามีครอบครัวประคองกันเข้ามาสู่สัมมาทิฏฐิ ใช้ชีวิต เมื่อมันตัดบ่ขาด ก็เลยต้องพากันมาพยายามทำแต่สิ่งดีนะ เห็นตามความเป็นจริง คิดตามความเป็นจริง กระทำตามความจริง พูดตามความเป็นจริง ประกอบสัมมาอาชีโวตามความเป็นจริง เพียรพยายามตามความเป็นจริง มีความระลึกตามความเป็นจริง มันก็เป็นสัมมาทิฏฐิไปของมันเองนั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่า กรรมนี่น้อยนักน้อยหนา แค่ 1 เปอร์เซ็นต์ ผู้สิเข้าใจแนวเรื่องนี้เลย เลยว่ามีพระโพธิสัตว์กับคู่บารมีของเพิ่นทุกพระองค์ แล้วบริวารก็เอิ้นว่าคู่บารมีทั้งหมด คู่บารมีแห่งสาวกซ้ายขวา หรือเอตทัคคะต่างๆ หรือฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็แล้วแต่ เพิ่นล้วนแล้วแต่ประคองคนให้เข้าสู่สัมมาทิฏฐิเด้ เห็นบ่ที่เพิ่นว่า หนทางแห่งความบริสุทธิ์หลุดพ้นคืออะไร มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงเด้ ถ้าเห็นตัวนี้ถูกต้องตามความจริง สรุปตามความจริงได้แล้ว ก็เดินดำเนินชีวิตประคองกันไปด้วยความรัก คำว่ารักของเพิ่นมันบ่แม่นแค่ว่า รักในกามก็ถูกอย่างหนึ่ง กามเป็นเครื่องล่อ แต่เมตตาเป็นเครื่องที่สุด และอุเบกขาเป็นหนทางแห่งความถึงที่สุดเด้ ไล่กันไป คิดเบิ่งโลด คนเฮาน่ะ ถ้าบ่มีเรื่องกามแก่กัน มันบ่เฮ็ดหยังนำกันดอก บ่ค่อยเฮ็ด ตามความเป็นจริงโลดไปก็ดี มันสิทุ่มเทซึ่งกันและกันเด้ เริ่มตั้งแต่คิดมักกัน ไปจีบกัน มีหยังก็จะเอาไปฝาก ลูกหลานเขาก็ดี หมาเขาก็ดี สัตว์เลี้ยงเขาดี น้องนุ่งเขาดี นาเขาก็ดี ว่าแต่เห็นดีใจขึ้นมาโลด แม่นบ่ซั่น บัดเอากันมาแล้วมันเป็นแนวใดบัดนี้ นี่ ความเห็นแก่ตัว